ຄົນລະເຮືອນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ເຮືອນດຽວນີ້
ມາຢູ່ເຮືອນດຽວເລີຍ.
ຈຸມດຽວກັນນີ້.
ອໍ
ແຕ່ງມາແລ້ວກໍຢູ່ນຳກັນເລີຍ ສະບາຍ.
ແຕ່ງຫຼາຍປານໃດກັບອັນນັ້ນແມ່ເຖົ້ານີ້?
ຫຼາຍນະ ໝູສາມໂຕ.
ໝູສາມໂຕ. ຕອນເອົາອະ?
15
15 16 ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເອົາຜູ້ສາວນ້ອຍເນາະ.
ຍັງນ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ສາວນ້ອຍ.
ໂອ້ ກຳໄລຢູ່ນຳກັນນີ້ມີຜິດກັນບໍ່?
ບໍ່ຮ້າຍ.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຮ້າຍກັນເນາະ. ໂອ້ ແບບໄປໄຮ່ໄປຫຍັງກໍໄປນຳກັນບໍ່?
ໄປນຳກັນ.
ໄປນຳກັນ ຊ່ວຍກັນ. ອ້າວ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວລັດຄົນເດີນທາງເນາະ. ມື້ນີ້ມາຢ້ຽມມາຢາມພໍ່ຕູ້ ອັນນີ້ເພິ່ນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ. ພໍ່ຕູ້ນີ້ເພິ່ນມີເມຍສອງຄົນໄດ໋ນີ້ ຄວາມຫຼໍ່ບໍ່ທຳມະດາ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີພໍ່ຕູ້ເດີ. ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ FC ເດີ.
ເອົາ
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ເອົາ ເຂົ້າກ້ອງຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເຂົ້າກ້ອງຄັ້ງແລກກໍຢາກຕື່ນເຕັ້ນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ອັນນີ້ກະເທີນວ່າໄດ້ມາເນາະ ບ່າວລັດກໍຢາກຖາມໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຈົ້າ.
ປະຫວັດຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າ.
ແບບເອົາເມຍສອງຄົນນີ້ ເອົາພ້ອມກັນເລີຍບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ເອົາຄົນລະບ້ານ.
ເອົາຄົນລະບ້ານ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາຜູ້ໃດກ່ອນ? ເອົາແມ່ເຖົ້ານີ້ບໍ່ກ່ອນ?
ຜູ້ນີ້ແຫຼະຜູ້ໃຫຍ່.
ອໍ ທັງໝົດຈັກຄົນທັງໝົດນະ?
ອັນທັງໝົດ ອັນເຮົາປະຜູ້ໜຶ່ງ.
ອໍ ທັງໝົດ
ແລ້ວກໍຜູ້ນີ້ຜູ້ທີສາມ.
ອັນແມ່ເຖົ້ານີ້ຜູ້ທີເທົ່າໃດວະ? ແມ່ເຖົ້ານີ້ ແມ່ເຖົ້ານີ້ຄົນທີເທົ່າໃດເມຍເຈົ້ານະ?
ອັນອາຍຸບໍ່ເລີຍ?
ບໍ່ ຈະເອົາຜູ້ທີເທົ່າໃດ? ເມຍກົກບໍ່ ເມຍປາຍນີ້?
ເລີຍນີ້.
ເມຍກົກເລີຍ.
ເອີ.
ອໍ ເມຍກົກເລີຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແລ້ວຜູ້ປະຢູ່ບ້ານໃດຜູ້ປະ?
ພຸ້ນ ຢູ່ ບ້ານກົກຊານນີ້.
ບ້ານກົກຊານນັ້ນ.
ອໍ ຢູ່ກົກຊານພຸ້ນເນາະ. ອໍ ມາຢູ່ນຳກັນນີ້ຈັກປີແລ້ວພໍ່ເຖົ້າ? ກັບແມ່ເຖົ້າສອງຄົນນີ້ນະ.
ອັນນີ້ກໍ 10 ປາຍປີແລ້ວ.
ເອົາກັນໄດ້ 10 ປາຍປີແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເອົາເມຍກົກນີ້ ເອົາແມ່ເຖົ້ານີ້ນີ້ ແລ້ວໄດ້ຈັກປີແລ້ວຈັ່ງມາເອົາແມ່ເຖົ້ານີ້ ເອົາເມຍສອງນີ້?
ເຮົາຢູ່ນຳກັນນີ້ 20 ປີ.
20 ປີ.
ໂອ້ 20 ປີແລ້ວເນາະ.
30 ປີ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົາ 30 ປີ.
ອັນກັບແມ່ເຖົ້ານີ້ ເອົາໄດ້ຈັກປີແລ້ວແມ່ເຖົ້ານີ້?
ອັນນີ້ແລ້ວກໍ
10 12 ປີ.
10 15 ແລ້ວເດ້ ອາຍຸພຸ້ນອີກເດ້.
อยู่บ่ได้ ท้อง
15ปี
15 ปีแล้ว
แล้ว
เจ้า ใส่แน่นมัดเกี่ยวละเลยก็เอากัน ว่าซั่น ก็บ่พอว่าสิเอาดอกเพราะว่าทุกข์ยากแน่ ก่อน
อ๋อ โดยอ๋อ โดย เห็นแล้วขึ้นมากแล้วบ่
เห็นแล้วก็ตลกเฮฮาแล้วเว้าเรื่องการกินการดื่ม มึนเมาคำเว้านี่มัน น้อยกลายเป็นใหญ่หั่น นะ เลยก็ล้มกันสบายอยู่
โดย โดย ก็เลยขึ้นมากเนาะลงไปลงมาเนาะ โอ้ ก็เลยเอาซะ ขาดสิได้เนาะบินมาคือนกเจ้าบ่เพิ่นว่า
แม่น เออเอาซะ แม่นแหละแม่นแหละ <laughs> ใส่แน่นมัดเกี่ยวกันป้าห่างกันบ่ได้
ใส่แน่นเนาะ
ใส่แน่นว่าซั่นก็โอ้ผู้นี้ก็บ่อยากให้เอาปานใดแล้ว
ทวิตอะเนาะอ๋อเอาแล้วบัดนี้มาอยู่นำกันในเฮือนหลังนี้แม่นบ่พ่อเฒ่าหรือว่าอยู่ ไสอยู่คนต่าง คนละเฮือนบ่หรือจังได
เฮือน
เฮือนเดียว นี่
อยู่ จมเดียวกันนี่ แหล้ว แต่ง มาแล้วก็อยู่นำกันเลยสบาย
มาอยู่เฮือนเดียวเลย อ๋อ โดย อยู่นำกันเลยเนาะ แบบอยู่นำกันนี่มีพิษกันบ่
ผิดก็เฮาบ่ได้วนนำเขามีแต่เฮาผิดต่อเขาเขาบ่ ผิดจักเทื่อดอก เลยเฮาขลนเขาแล้วเขาผิด
อ๋อ โดย <laughs>
อืม
ก็แบบดุอยู่บ่หายกันบ่แม่เฒ่าสองคนนะ
บ่ หาย่
บ ค่อยได้หายกันเนาะโอ้แบบไปให้ไปยังก็ไปนำกันบ่
ไปนำกัน เขา
ไปนำ กัน
ไปนำกัน ช่วย กันเนาะ
เจ
อืม
อ๋อ
บ่อนที่หนักเบา เบิ่ง
แต่ละมื้อวเวียกงานนี่แบบแบ่งกันเฮ็ดบ่ช่วยกันเฮ็ด อ๋อ ช่วยกันเฮ็ดกันสร้างเนาะ บัดนี้ <coughs> ลูกขออนุญาตนั่นได้ลูกกับแม่เฒ่านี่จักคน
ช่วยกันเฮ็ด
ผู้นึง นี่เฮือนลูก
ได้ผู้หนึง จักปีแล้ว
นี่ <coughs> คนใส่ประมาณ
มันเอาแม่แล้วได้หลานแล้ว
โอ้ อยู่เฮือนหลังนี้มันบ่
นั้น
เออโดย
ประมาณ 28นี่ แหละเนาะ
อ๋อนี่เฮือนลูกชายเนาะ โดยจะได้เมียได้หลานแล้ว
อืม อืม
โดยได้ผู้เดียวเนาะบัดนี้กับแม่เฒ่านี่เด้
อัน นี้5คน
ห้าคน
ได้5คนโอ้
อย่างน้อยนั่นลูก เขาหมด
<laughs>
โอ้ ได้5คนดกเนาะครับ <laughs> ก็ไปเท่าปลายเด้
ลูก <laughs> ดอกเอ้ย อืม
ป้าผู้หนึงเนาะ สรุปแล้ว ในชีวิตเนี่ยได้เมีย3คนสรุปแล้วเนาะ
ป้าผู้หนึง เจ้า
ป้าผู้นั้นจะเอานี่
อ๋อป้าผู้นั้นเราจะเอาผู้นี้ผู้นี้เอาอยู่นำกันตลอดตีบัดนี้ อยู่นำกัน ตลอดชีวิตแล้วเนาะ
เอออยู่นำกันตลอด
แม่น
เอาให้จะได้หักแพงกันเนาะ ได้ <laughs> ผู้กกก็จะได้ผู้ปลายก็อยากเอาเนาะเฮ็ดได้เอาซะก็เดิน เกิดมาหล่อนี่แหละพวกเรา
เจ้า หักแพงกันนี้แล้ว <laughs> บ่แม่นเอาว่า ดื้อกินเหล้านี่แล้วจะเอา
อ๋อแบบไป เล่นน้ำมูน้ำคู่เนาะ กินเหล้ากินเบียร์ซุ่มแซว ก็เลยเห็นแล้วขึ้นมักว่าซั่นซะเนาะ
แม่นแหละ เขาใส่กระเป๋ากระแปงมันเสริมสวยมันต่าง มันบ่คือเมียเฮา
เนาะ แต่งหลายปานใดกับแม่เฒ่านี่
หลายนะ เงินประมาณ 4-5 ล้านนี่แล้ว
โดย อ๋อ ประมาณ 4-5 ล้านเนาะ มีหยัง หมูบ่พ่อเฒ่า?
หมู
หมูโตหนึ่ง แม่น หรือว่าหลายโต?
หมูสามโต
หมูสามโต อ๋อ หมูสามโตเนาะ ตอนแต่งนี่แม่เฒ่านี่ก็ไปบ่? แม่เฒ่าไปบ่? บ่ได้ไปเนาะ
มันบ่ไป แต่ว่าเฒ่าแก่เขาร่วม พวกเฮาร่วมคักแน่ล่ะ มันเชิญให้เฒ่าแก่ ไป
อ๋อ โดย
แล้วจะเอากันได้
แต่ว่าเฒ่าแก่ไปได้เนาะ
เฒ่าแก่เป็นรายฮับ ไผเมียกกนี่เด้ มีหยังมาก็เขาฮับผิดชอบนำหั้นนะ แนวนั้นนะเจ้า
โดย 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 แล้วก็เอากับเมียกกนะ เอากับแม่เฒ่าเนี่ย ขออนุญาต ตอนนั้นแต่งเท่าใดตอนนั้น?
โอ้ ตอนนั้นก็แต่งประมาณ ไล่ใส่ว่าเงินเดี๋ยวนี้อัน ประมาณราคาควายตัวหนึ่ง
โอ้ ประมาณราคาควายตัวหนึ่งเนาะ เทียบใส่เงินเดี๋ยวนี้
แม่นแหละ
มีฮีตนะ มีหยัง หมูบ่หรือควาย งัว?
หมู
โดย หมูแน่แบ้แน่เนาะ อ๋อ ได้ลูกผู้เดียวเนาะ
แบ้เด้
ได้ลูกผู้เดียว
อันนี้ก็แม่นบ่นี่?
เออ แม่น
อ๋อ ลูกกับเมียปลายเนาะ
นั่นก็แม่นนั่น
โดย โดย โอ้ อันนี้ก็แม่นบ่นี่?
บ่แม่น
อันนี้บ่แม่น โอ้ ผู้แล่นอยู่พุ้นแม่นบ่? อยู่กองดีไซน์พุ้นเนาะ อ๋อ โดย โดย อันจุดนี้บ่แม่นติจุดนี้?
อย่าให้ลูก
บ่แม่น นี่ผู้ใหญ่นี่
อ๋อ ผู้ใหญ่ๆ แม่นเนาะ ผู้สาวเนาะ เป็นสาวเลยหั่นเด้ อ๋อ ได้ห้าคน ห้า บัดนี้กับลูกกับแม่เฒ่านี่พอดีเป็นหกบัดนี้เนาะ
แม่น เจ้า เฮาก็ได้แฮงนำเขาหั้นแล้ว
ผู้กกนี่ใหญ่แล้วเด้เนาะ จะได้เมียละ แล้วผู้นี้ซอยเวียกซอยงาน อ๋อ มาอยู่นำกันอยู่วังซางนี่
ใหญ่แล้ว แม่น เจ้า
10 ปลายปี 20 ปีแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันแต่ละมื้อ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เจ้า เจ้า
คันว่าเฮ็ดได้ก็อยากเอาแต่ผู้เดียวแหละเนาะ เฮ็ดได้ มันมักเลยเนาะ เฮ็ดได้ว่าสายแน่น เขาเอิ้นว่า สายแน่น
เจ้า สายแน่น อย่าให้เจ้าเบิ่งแน่ คือเฮาคนบ่มีหยังลูก เอ้ย ต่อไป
โดย อันเฮ็ดนาบ่พ่อเฒ่า?
บ่มี
เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่บ่ หรือว่าเฮ็ดหยัง?
เฮ็ดไร่
เฮ็ดไร่เนาะ อ๋อ
ไร่ก็เฮ็ดดินเขา
บ่คุ้มค่านะ
โอ้ ไกลบ่ไร่?
นี่ไร่มอๆ นี่
โอ้ อยู่แถวภูนี่เนาะ โดย โดย อ๋อ โดย ເຮັດຈັ່ງໃດເຂົ້າແຕ່ລະປີນີ້ ກຸ້ມບໍ່?
ບໍ່ກຸ້ມ.
ໄດ້ຊື້ເລີຍເນາະ.
ໄດ້ຊື້.
ໂອ້
ສູງສຸດໄດ້ກໍ 20 ສອບ ມັນຊິຮອດໃສ?
ໂອ້ ເຂົ້າໄຮ່ອະເນາະ.
ເຂົ້າ 20
ຕ້ອງໄດ້ຊື້ ຊື້ນີ້ນັບແຕ່ເດືອນອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຕົກແລງນີ້ຢ່າໄດ້ຊື້ເລີຍ ຕົກແລງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າໄຮ່ອັນ ຈັກວ່າປີນີ້ຈະວ່າມີລຸ້ນຢູ່ ຝົນຕົກດຸເດ້.
ແມ່ນ.
ຝົນຕົກຫຼາຍປີນີ້.
ແມ່ນ.
ບາງເທື່ອກໍຊິງາມຢູ່ເຂົ້າໄຮ່ເນາະ.
ເອີ ງາມ ງາມກໍ
ງາມຈະໄດ້ໄຮ່
ບ່ອນນັ້ນເຮົາ ສະຖານທີ່ເຮົາຖາງມັນໜ້ອຍດຽວ.
ອໍ ໂດຍ.
ນັ້ນນະ. ບໍ່ຫຼາຍ.
ເອົາ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ.
ເຈົ້າ.
ເຂົາເອີ້ນວ່າວິມານບົນດິນ.
ເຈົ້າ.
ເນາະ ວິມານບົນດິນເອີ້ນວ່າ.
ເຈົ້າ.
ຂາດຊິໄດ້ບິນມາຄືນົກເຈົ້າບໍ່?
ເຈົ້າ.
<laughs> ຂາດຊິບໍ່ໄດ້ ຖືໄວ້ກໍຫຼຸດມືວ່າເຂົາວ່າ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຄືວ່າແນວນັ້ນເນາະ. ຜູ້ເຖົ້າເຂົາວ່າ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ສະບາຍ ມີຄວາມສຸກ ຊ່ວຍວຽກຊ່ວຍງານກັນ.
ເຈົ້າ.
ໃນເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ໂອ້ ເອົາໄຟເຂົ້າແລ້ວເນາະ ເຮືອນພໍ່ເຖົ້າເນາະ.
ເອີ ໄຟເຂົາ ເຂົາຊ່ວຍ.
ໄດ້ໄຟແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ຫາກະໄດ້ນີ້ບໍ່ ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວນີ້?
ເຮົາກໍໄດ້ເດືອນປະມານ 2-3 ເດືອນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ສະເພາະເຮົາມາຊຸດກ່ອນນີ້ ເອີ ບໍ່ເຫັນໄຟ.
ບໍ່ໄດ້.
ເອີ ໄຄໆແດ່ບາດນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ແຕ່ເກົ່າລະໃຊ້ແຜງໂຊລາເຊວ.
ເຈົ້າ.
ເອີ
ບາດນີ້ລະມີໄຟຟ້າເຂົ້າມາຮອດແລ້ວ ໄຄແດ່.
ເຈົ້າ.
ເຂົາເຮັດ ເຂົາໂຫແຈ້ງປືນະລູກເອີຍ.
ໂດຍ. ອໍ ບັດນີ້ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ແມ່ເຖົ້ານີ້ ເຫັນພໍ່ເຖົ້ານີ້ທຳອິດເລີຍເຮັດອະໄລ ຄຶດມັກແລ້ວບໍ່ເຈົ້າກະ?
<laughs>
ຄຶດມັກຢູ່ບໍ່? ຫຼືວ່າລາວແບບ ບໍ່ຂໍໂທດ ປ້ຳເອົາໄປນະ.
ມັນບໍ່ຮູ້ຈັກເວົ້າ.
ເອີ
ເຄີຍວ່າຊິບີບຂີ້ແກບໃຫ້ເປັນນ້ຳມັນ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນແນວ.
ຕ້ອງສອງຄົນມັກກັນຈັ່ງໃດເນາະ.
<laughs>
ເພິ່ນນີ້ພັດອັນນັ້ນເນາະ ບໍ່ຮູ້ຄຳລາວປານໃດເນາະ.
ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຟັງໄດ້.
ຟັງໄດ້ຢູ່ເນາະ. ອໍ ແຕ່ໃຫ້ເວົ້າ ເຮົາເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ເວົ້າມັນ ລີ້ນມັນຫັນລີ້ນຍາກ.
ອໍ ຫັນລີ້ນຍາກເນາະ. ພາສາລາວຈັກເວົ້າຍາກ ພາສາລາວເນາະ.
<laughs>
ເຮົາຊົນເຜົ່າຫຍັງພໍ່ເຖົ້າ?
ຊົນເຜົ່າ
ຕຣີບໍ່ ຫຼືມັງກອງ?
ຊົນເຜົ່າມັງກອງ.
ມັງກອງນະເນາະ.
ເຈົ້າ.
ແຕ່ວ່າຂຶ້ນກັບໝວດໝູ່ໃຫຍ່ລະເຜົ່າບຣູ.
ບຣູ.
ເຜົ່າຍ່ອຍລະແມ່ນເຜົ່າມັງກອງເນາະ.
ມັງກອງ.
ອໍ ແຕ່ລະປີນີ້ໄດ້ຈ້ຳເລີຍເນາະ.
ເອີ ແມ່ນ.
ຍາມກິນເຂົ້າໃໝ່ເຂົ້າຫຍັງ.
ກິນ ຈະແຫຼະ.
ຈ້ຳ ເອີ ຈ້ຳຈະແຫຼະໄດ້ເນາະ.
ຈ້ຳ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ອາຊີບເຮັດໄຮ່.
ໂອ້ ເອົາ ຖືວ່າຖ່າຍຄລິບ ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າ.
ເຈົ້າ. ສາທຸ. ໃຫ້
ພໍໄດ້ຊື້ໝາກເຜັດແປ້ງນົວ ແກ້ໄຂໄປກ່ອນ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເຂັ້ມແຂງຕໍ່ໄປ ໃຫ້ເຈົ້າກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາກໍໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ແຍງໄປໃນນີ້ແຫຼະ ຈະໄດ້ກໍ ຢ່າໃຫ້ເບິ່ງຄືນອີກຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ. ໂດຍ.
ຊ່ວຍພໍ່ເຖົ້ານີ້ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງ ຄືດຽວນີ້ລ້ຽງລູກ 5 คน
ໂດຍ ຫ້າຄົນເນາະ. ໃຄແຕ່ຜູ້ກົກອາວິດແລ້ວໃຫຍ່ແລ້ວເອົາເມຍແລ້ວເນາະ. ໄດ້ຜູ້ນັ້ນຊ່ອຍ ບັດນີ້ຍັງຊຸມຫ້າຄົນຍັງນ້ອຍ.
ໂອ້ ນ້ອຍ ນ້ອຍໝົດ.
ເຂົາຍັງ
ໂດຍ ຕ້ອງໄດ້ຫາລ້ຽງນະບັດນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເຮັດໄຮ່ກໍຕ້ອງເຮັດກວ້າງໆແລ້ວຈັ່ງພໍກິນເນາະ.
ກວ້າງຢາກເຮັດຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີບ່ອນຊິທຳທີ.
ບໍ່ພື້ນວ່າຄັນໄຮ່ບໍ່ກວ້າງແລ້ວຈຳເປັນໄດ້ຊື້ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຈຳເປັນໄດ້ຊື້.
ວ່າໂຕ ບໍ່ຄາດວ່າຊິໄດ້ມາຢູ່ນຳກັນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຄັນບໍ່ໄດ້ປະຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ຢູ່ນຳກັນສາມເລີຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ກຳໄລອີ່ຫຼີເຮົາ.
ເຈົ້າ.
<laughs> ກຳໄລອີ່ຫຼີ ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ປະຜູ້ນັ້ນນະ.
ເຈົ້າ.
ແຮ່ງກຳໄລຄັກແລ້ວ.
ເຈົ້າ.
ກັບຜູ້ນັ້ນນັ້ນໄດ້ບໍ່ລູກກັບຜູ້ນັ້ນນະ ຜູ້ປະກັນນະ?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ທັນໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ນຳກັນຈັກປີພໍ່ເຖົ້າ? ຂໍອະນຸຍາດ.
3 ປີ.
ກັບຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ຢ່າກັນກ່ອນເນາະ. ເພິ່ນອາຍຸເພິ່ນປະມານເທົ່າໃດຜູ້ນັ້ນ? ຕອນເອົາອະ?
15
15 16 ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ເອົາຜູ້ສາວນ້ອຍເນາະ.
ຍັງນ້ອຍ.
ແມ່ນ.
ສາວນ້ອຍ.
ໂອ້ ກຳໄລອີ່ຫຼີ ກຳໄລອີ່ຫຼີ.
ຢູ່ນຳເຮົາ ເຮົາລ້ຽງມັນຈົນໃຫຍ່.
ໂອ້ ມາຢູ່ນຳເຈົ້າອີກ. ອໍ
ຢູ່ນຳເຮົາ.
ບໍ່ ຊ້ຳວ່າ ຊ້ຳວ່າຢູ່ນຳເຮົາແລ້ວ ເພາະວ່າມັນຍັງດື້ໆນະ.
ອໍ ຍັງດື້ໆຢູ່ເນາະ. ອັນ ເອົາແລ້ວລະ ຈົນໄດ້ມາ ຈົນແມ່ເຖົ້ານີ້ໄດ້ລ້ຽງຊ່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ອໍ ເພິ່ນຍັງນ້ອຍເດ້ເນາະ.
ຍັງນ້ອຍນະ.
ແມ່ນ.
ອໍ ແລ້ວຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່ ຕອນນັ້ນກະ ມາຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່ ຢູ່ໃສ?
ແມ່ນ ເຮືອນຫຼັງແບບນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ຢູ່ບ້ານນີ້ບໍ່?
ບ້ານພຸ້ນ.
ອໍ ໄປຢູ່ບ້ານພຸ້ນ.
ນີ້.
ຍ້າຍແຕ່ພຸ້ນມາຢູ່ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຫຼັງຈາກເອົາແມ່ເຖົ້ານີ້ ແລ້ວຈັ່ງໄປເອົາຜູ້ທີ່ປະຫັ້ນ.
ເຈົ້າ.
ເອົາຜູ້ທີ່ປະກໍມາຢູ່ນຳກັນ.
ເຈົ້າ.
ກໍຖືກັນຢູ່ຕອນນັ້ນເນາະ ກັບແມ່ເຖົ້າເນາະ. ຖືກັນຢູ່ ກໍຟັງເວົ້າກໍຈະໄດ້ລ້ຽງເນາະ ຈະໄດ້ລ້ຽງຊ່ອຍ <laughs> ຈະໄດ້ລ້ຽງຊ່ອຍພໍ່ເຖົ້າ.
ເຈົ້າ.
ຢູ່ນຳກັນ 3 ປີແລ້ວກໍຢ່າກັນກັບຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໃຄແຕ່ບໍ່ໄດ້ລູກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ລູກ.
ຄັນໄດ້ລູກກໍຊິຄິດຮອດລູກກັນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ. ຄິດຮອດລູກກັນແລ້ວ.
ເຮົາພັດຢ່າກັນແລ້ວ ປະກັນແລ້ວເນາະ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ປະກັນກໍວ່າໃຄແນ່ເນາະ ທຸກຍາກກະເຮົາເຫັນໜ້າກັນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫ່ວງໜ້າຫ່ວງຫຼັງ.
ແມ່ນ.
ເຮົາຢູ່ນຳກັນຢູ່ ຄືກັບແມ່ເຖົ້ານີ້.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ຍອງຍໍຊົມເຊີຍເລີຍ ຖືວ່າເກັ່ງເລີຍພໍ່ເຖົ້າເອີຍ. ພໍ່ເຖົ້າລະເກັ່ງສຸດຍອດແຫຼະ ເຮັດໃຫ້ສອງຄົນມາຢູ່ນຳກັນໄດ້ເດ້. ເຮົານີ້ຍອມແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເຮົາກໍຕິດຕາມຄືກັນ ແຕ່ເຮົາຕັ້ງດື້
ດື້ເນາະ. ໂອ້ ມື້ນີ້ໄດ້ຫຍັງກິນແລງພໍ່ເຖົ້າ?
ບໍ່ມີຫຍັງກິນມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບ້ານເຮົາຖືວ່າແຄມເຊບໍ່ໄດ້ແຊ່ໝອງປະໄວ້ບໍ່ມື້ນີ້?
ໝອງໝົດຂາດແລ້ວ.
ຂາດມາແລ້ວ. ໂອ້ ໂອ້
ໃສ່ພໍໄດ້ກິນຢູ່ສີ່ຫ້າໂຕ.
ໂອ້ ໂອ້
10 ໂຕ. ຄັນເຮົາລົງໃສ່
ແຄມແມ່ນ້ຳເຊບັງຫຽງເດ້ບ້ານເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນໃສ່ກໍພໍໄດ້ກິນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໝອງຂາດໝຸ່ນໝົດ.
ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ <laughs> ບ່າວລັດເຄີຍມາສຳພາດເພິ່ນສອງສາມເທື່ອແລ້ວເດ້ພໍ່ເຖົ້າເດ້ ມາແຕ່ລະເທື່ອບໍ່ເຈີ ບໍ່ຄົບກັນຫັ້ນນະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບາງເທື່ອກໍເຈີແຕ່ແມ່ເຖົ້າ ບາງເທື່ອກໍເຈີແຕ່ພໍ່ເຖົ້າ. ມື້ນີ້ມາອີກຮອບນີ້ແຫຼະ ຄົບກັນເລີຍ.
ເຈົ້າ.
ນີ້ຄືວິຖີຊີວິດ ຄວາມເປັນມາ ວິມານບົນດອຍ.
ເຈົ້າ. ເຈົ້າ.
ເອົາ ບ່າວລັດກໍຊິເອົາເງິນໃຫ້ເຈົ້າຊື້ບັກເຜັດແປ້ງນົວ.
ເຈົ້າ.
ເດີພໍ່ເຖົ້າເດີ.
ເຈົ້າ.
ແກ້ໄຂໄປກ່ອນ.
ເຈົ້າ.
ຄັນວ່າຄລິບນີ້ ແຕກກະຊິໄດ້ມາຊ່ວຍເຫຼືອພໍ່ເຖົ້າອີກ.
ເຈົ້າ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ສາທຸ.
ຂໍໃຫ້ຍອດວິວທະລຸທະລັງ.
ເຈົ້າ.
ພໍໄດ້ຊ່ວຍພໍ່ເຖົ້າອີກ.
ເຈົ້າ.
ຈະເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າ 100,000 ກ່ອນເດີພໍ່ເຖົ້າເດີ.
ເຈົ້າ.
ແກ້ໄຂເບື້ອງຕົ້ນ.
ເຈົ້າ ອ້າວ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໃຫ້ ຕົວຕີຕໍ່ໄປ ໃຫ້ມີເງິນມີຄຳ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ຍືດຍາວກ້າວໄກເດີ.
ໂດຍ ສາທຸ. ພໍ່ເຖົ້າກໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ພໍ່ເຖົ້າກໍ ໃຫ້ເຂັ້ມໃຫ້ແຂງ.
ສາທຸ. ເຈົ້າ.
ລູກເຕົ້າແຕ່ລະຄົນກໍໃຫ້ໄດ້ກິນແຮງໝົດ.
ເຈົ້າ.
ໃຫ້ເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີລູກແຕ່ລະຄົນ <laughs> ໃຫ້ເຂົາຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ຫຼາຍໆ ມາລ້ຽງພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າບັດນີ້.
ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເວົ້າບໍ່ເປັນເລີຍເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ ມີແຕ່ຟັງຢ່າງດຽວ ຍິ້ມຢ່າງດຽວ.
ເຈົ້າ.
ຖ້າວ່າຄລິບນີ້ຍອດວິວໄປໄດ້ດີ ກໍຊິໄດ້ກັບມາຫາພໍ່ເຖົ້ານີ້ອີກ ຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ຊິມາແວະມາວຽນ ມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນດຸໆ ຊິຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນມາຝາກເພິ່ນເນາະ.
ເຈົ້າ
ຕຳເຂົ້າຍັງຕຳຢູ່ບໍ່?
ຕຳຄືເກົ່າ.
ຕຳຄືເກົ່າເນາະ.
ໂອ້ ຄັນໄດ້ເຂົ້າຈະຕຳ.
ໂອ້ ໂດຍ ຕຳເຂົ້າໂດຍຄົກມື.
ໄດ້ໝົດແລ້ວ.
ໂດຍ ນີ້ແຫຼະເຮືອນພໍ່ເຖົ້າ. ຕົວນີ້ເຮືອນຄົວເນາະ.
ເຮືອນຄົວບໍ່ມີສັງກະສີ.
ອໍ ບໍ່ມີສັງກະສີ.
ມີສັງກະສີ.
ອໍ
ປະເລີຍ ອັນນີ້ສັງກະສີກະມຸອັນນີ້.
ໂອ້ ເສຍດາຍເນາະ ມັນຊິດອກເສຍແລ້ວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ໄມ້ອັນສົມຄວນ.
ເອົາ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເຮັດຢູ່ໃສບັດນີ້ພໍ່ເຖົ້າ?
ເຮັດກອງຕະລາງ.
ອໍ ເຮັດກອງຕະລາງນີ້ເລີຍ.
ເຈົ້າ.
ອໍ ແລ້ວນອນຫ້ອງນອນຫ້ອງດຽວເລີຍບໍ່ ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ນອນກັນ ນອນ ໃຜນອນມັນ
ສາມຄົນ ນອນໃຜນອນມັນເລີຍ. ແບບບໍ່ໄດ້ເຮັດເປັນຫ້ອງເລີຍບໍ່?
ເຮັດຫ້ອງຢູ່
ເຮັດຫ້ອງຢູ່ ແຕ່ວ່ານອນໃຜນອນມັນແຖວເທິງເຮືອນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາເດິກໆ ຈັ່ງຄ່ອຍບຽດໄປຫາເນາະ ຢາກໄປຫາຫ້ອງຜູ້ໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົ້ມຫຍັງນີ້ແມ່ເຖົ້າ?
ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ບົງເນາະ. ວ້າໂທ້ ຄັກໆໆໆ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ບົງ ຊິອັນກິນບໍ່ ຫຼືເຮັດໜໍ່ໄມ້ແຫ້ງນີ້?
ກິນ.
ອໍ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຈືດນີ້.
ໂອ້ ເອົາໃບຫຍັງຕົກນະ ໃບກ້ອຍ?
ເອີ ໃບກ້ອຍນີ້ຈືດໄວ້.
ຈືດໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອໍ ເອົາ ບັດນີ້ກັບແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂດຍ.